คู่นี้คู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันระหว่างถั่วเขียวเกียรติกำพลกับจตุรัส ทรัพย์ปรีดาครับนี่ครับ136 ปอนด์ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเจอกันเลยครับคู่นี้รองประธานคณะกรรมการบริหารของเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณครับ
ถั่วเขียวนี่ออกมาชิงเดินเหมือนเดิมนะครับพยายามจะเบียดโอ้โหเอาทั้งศอกทั้งหมัดนะครับมานี่มาเป็นชุดแล้วนะครับอัดฉีดนี่น่าจะร่วมแสนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจตุรัสโอ้โหเดินแทงมาแต่ละเม็ดนี่เล่นเอาถั่วเขียวนี่สถานไปเหมือนกันครับ
อ่ะไม่ถอยไม่ถอยกับไม่ถอยเจอกันก็มันสิครับซ้ายหมัดไปครับเอาละครับเข่ากับหมัดหมัดกับเข่าหมัดเป็นของถั่วเขียวโอ้โหเข่าของจตุรัสแกยกเสียบเอาหมัดเหวี่ยงไปเรื่อยๆครับความพยายามอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าความสำเร็จมันอยู่แถวนั้นครับพี่บอล
แล้วที่สำคัญทั้งคู่นี่แหมเก็บคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกมาบ่อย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 โอ้ยถั่วเขียวเดี๋ยวก่อนมาหมัดกับเข่าดูครับโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหพี่อาลีครับ
โอ้โห ชุดใหญ่ๆเลยนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับชุดนี้จตุรัสนี่แทงเข้าไปแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นแล้วก็แทงเข้าหน้าเลยนะครับ โอ้โหวันนี้โหดเลยครับจตุรัส กรรมการก็ชูมือให้ จตุรัสทรัพย์ปรีดาบังลิศแอปไมเคิลนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ โอ้ดูนะครับจังหวะก็ซั่วเข่าแทงเข้าไปหน้านะครับแต่ละเม็ดนี่แทงหน้าเลยครับโหดจริงๆนะครับกรรมการนี่ต้องยุติการชกเลยนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับวันนี้ถั่วเขียวก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ดูนะครับมาแต่ละเม็ดแรงๆเนื้อๆเน้นๆทั้งนั้น นี่แหละครับ โอ้ยแทงหน้าไว้หน้าอีกแล้วนะครับดูนะครับ กรรมการดอนชัยต้องตัดสินใจยุติการชกแล้วครับ ว่าปล่อยไว้นี่ อันตรายครับ